ชาวราศีกันในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นถือว่าดวงดีดวงเด่นท่านจะได้เป็นเศรษฐี มีเงินมีทองมากมายในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านจะมีความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของ การทำมาหากินการงานของท่านนั้นจะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงนี้ สำหรับชาวราศีกันในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ในช่วงต่อไปนี้ถือว่าดวงของท่าน จะอยู่ในจุดยืนที่ดีหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้น ก็ขอแสดงความดีใจกับชาวราศีกันด้วยในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นชาวราศีกันคิดว่าทำไม่ได้แต่ในช่วงนี้ท่านจะทำได้ ในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันท่านเคยตกงานว่างงานอยู่ในช่วงก่อนนั้นแต่ในช่วงนี้ท่านจะ มีงานทำอย่างสม่ำเสมอและเป็นงานที่ดีมีคุณภาพ งานที่ท่านทำนั้นจะมีคนสรรเสริญและมีคนยกย่อง ตัวของท่านนั้นจะได้ดิบได้ดีมีชื่อเสียงโด่งดังอีกต่างหากในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้ชาวราศีกันนับว่ามีโชคมีลาภอย่างมากมายการที่เรียกว่าดวงของท่าน อยู่ในจุดยืนที่ดีนี้รวมถึงในเรื่องของโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านท่านจะหยิบจับอะไร ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเนื่องด้วยโชคลาภของท่านนั้นก็มีอย่างมากในช่วงนี้ ชาวราศีกันในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นับว่าเป็นสุดยอด ของดวงชะตาของท่าน ผิดกับในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนนั้นท่านจะหยิบจับทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอ ในช่วงของเดือนที่แล้วนั้นในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันบางคนก็ตกงานว่างงาน อยู่เป็นเวลานานไม่มีงานจะทำทำก็ไม่พอกินไม่พอใช้เงินทองก็ไม่เหลือเก็บไม่เหลือฝากอีกต่างหากบางทีบางครั้งต้องไป ขอหยิบขอยืมคนอื่นเพราะว่าในเรื่องของการเงินการทอง ของชาวราศีกันในช่วงก่อนนั้นชักหน้าไม่ถึงหลังพูดกันโดยตรงว่ามีกินบ้างไม่มีการไม่มีกินบ้าง อยู่ก็ถือว่าล้มรุกคลุกคลานมาตลอดในช่วงนั้นเพื่อนฝูงก็ตีตัวออกหนีห่างบางคนก็ไม่อยากคบไม่อยากจะ พูดจาอะไรกับเรา ในช่วงนั้นถือว่าดวงของเราไม่ดีอย่างมากๆเกี่ยวกับการเงินการทองก็รู้สึกว่าขาดตัว แต่ต่อจากนี้ไปชาวราศีกันก็จะพบกับสิ่งที่ดีๆเนื่องด้วยในช่วงของวันที่ห้า จะมีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีกุมจึงทำให้ชาวราศีกันนั้นมีความสดใส มีความสว่างไสวเกี่ยวกับในเรื่องของดวงชะตาในช่วงนี้ ท่านคบใครก็จะดีจะมีคนนำพาให้ตัวของท่านนั้นไปสู่ความสำเร็จและมีความเจริญรุ่งเรืองถ้าหากว่าท่านทำงาน เกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนค้าขายอันนี้ก็ถือว่าจะเหมาะกับชาวราศีกันอย่างมากในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ ถ้าหากว่าท่านใดคิดจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ท่านรีบลงทุนได้เลยท่านจะมีความสำเร็จ อย่างสูงจะมีคนให้กำลังใจและจะมีคนคอยสนับสนุนท่าน ในเรื่องของการงานนั้นก็ถือว่าดีท่านจะเป็นเจ้านายหรือว่าท่านจะเป็นลูกน้องก็แล้วแต่ท่านจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ถ้าหากว่าท่านใดเป็นลูกน้องเขาในช่วงนี้ก็จะมีเจ้านายคอยอุปถัมภ์ค้ำชูให้ความสนับสนุนท่านทุกสิ่งทุกอย่างบางคนได้ทำงานที่ดี บางคนก็ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปอีกการงานก็ถือว่ามีความสำเร็จอย่างสูงทำให้ ตัวของท่านนั้นมีความสุขมีความเจริญครอบครัวของท่านก็มีความสนุก มีความสุขไปอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงนี้ก็ดีเอาอกเอาใจดีไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งทำอะไรก็ตามใจ <coughs> กันอยู่เสมอ ในเรื่องของการงานก็ให้ความคิดเห็นช่วยเหลือซึ่งกันและกันและเขายัง เป็นผู้ที่นำโชคนำลาภเข้ามาหาท่านอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าคนรักคนใคร่นั้น ได้นำโชคนำลาภมาให้กับตัวเราอีกในช่วงนี้ถือว่าดวงการเงินการงานก็อยู่ในจุดยืนที่ดีแล้วชาวราศีกันนั้นท่านจะไม่อาภัพท่านจะไม่ตกอับในช่วงต่อไปนี้ถือว่าการกินการอยู่ก็อุดมสมบูรณ์ท่านอยากได้อะไรก็จะได้ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นของแพง อาจจะอยากได้รถป้ายแดงหรืออยากจะได้บ้านสักหลังท่านก็สามารถทำได้ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นับว่าดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีแล้ว การคบคนอีกก็เช่นเดียวกันคบใครก็จะนำพาให้ดวงชะตาของท่านนั้นดีแต่มันมีอีกอย่างหนึ่งในช่วงของ วันที่สิบสามของเดือนกุมภาพันธ์นั้นจะมีดาวพระอาทิตย์นั้น เข้าสู่ในราศีกุมอีกเช่นเดียวกันคือจะไปรวมอยู่กับดาวพระพุธ ในช่วงของวันที่สิบสามนี้ดาวพระอาทิตย์จะเข้าสู่ในราศีกุมซึ่งจะไปรวมกันอยู่กับดาวพระพุธจึงทำให้ชาวราศีกันนั้นต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการทำงาน ในช่วงนี้ท่านอาจจะต้องระวังไว้บ้างจะเป็นการดีทำงานไม่ว่าเกี่ยวกับงาน เครื่องจักรเครื่องยนต์หรือของที่สูงสูงอันนี้ท่านระวังไว้อาจจะเกิดอุบัติเหตุ เกี่ยวกับในเรื่องของการงานได้ให้ท่านระวังไว้และอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าท่านทำงาน ส่วนรวมรวมกันหลายคนในช่วงนี้ก็ท่านระวังอาจจะมีปากมีเถียงเกิดขึ้นหรือว่าความคิดเห็นนั้นย่อมจะไม่ตรงกันได้ท่านใดที่ทำงานรวมกันหลายคนก็ให้ท่านระวังไว้ถ้าหากว่าท่านทำงานคนเดียว หรือว่าท่านเป็นคนที่เรียกว่าเจ้าของงานให้ท่านระมัดระวังอาจจะมีการผิดพลาดบางสิ่งบางอย่างได้ท่านตรวจทานดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปในช่วงนี้ย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลงได้บางสิ่งบางอย่างนั้น ถึงได้บอกให้ท่านต้องระวังไว้ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้ให้ท่านระวังไว้สำหรับคนใกล้ชิดติดกันอันนี้ให้ท่านระวังสิ่งของของท่านไว้บ้างจะเป็นการดี และอีกอย่างหนึ่งบ้านชิดติดกันอันนี้ท่านระวังอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกี่ยวกับในเรื่องของ ที่ทางหรือความคิดเห็นไม่ตรงกันอันนี้ จะวางสิ่งของอะไรให้ท่านระมัดระวังไว้อาจจะเป็นการล้ำแดนหรือว่าล้ำเขตกันอันนี้ให้ท่านระวังไว้อาจจะมีการโต้เถียงหรือว่าจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้น ชาวราศีกันให้ท่านระมัดระวังไว้บ้างจะเป็นการดีสิ่งของมีค่าอีกอย่างหนึ่งหรือเรามีสัตว์เลี้ยงอาจจะไปรบกวนทำให้เกิดเรื่องเกิดราวได้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีแต่มาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ยี่สิบเจ็ด ของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นจะมีดาวพระพุธซึ่งจะโคจรเข้าสู่ในราศีมีนอันนี้จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีกันนั้นมีความสดใสเกิดขึ้นมาอีกครั้งเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน การเงินการทองในช่วงนี้ถือว่าจะดีจะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านหลายช่องทางท่านหยิบจับอะไรทำอะไร ในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองเข้ามาหาท่านท่านจะร่ำรวยบางคนนั้นร่ำรวยโดยที่เรียกว่าฉับวันหรือฉับพลันหรือว่ารวยแบบที่เรียกว่าไม่ทันรู้ตัวหรือไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัว บางคนก็มีโชคมีลาภเข้ามาเกยในช่วงนี้ถือว่าดวงการเงินของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาหากินก็ถือว่ามีความสดใสมีความสว่างไสวดวงของท่านนั้นจะอยู่ในจุดเด่น ใครเห็นใครชมใครเห็นใครก็นิยมยกย่องในเรื่องของดวงชะตาของท่าน ท่านจะเป็นผู้นำชุมชนอีกต่างหากในช่วงนี้ ในเรื่องของการงานการเงินก็ถือว่าชาวราศีกันนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีแล้วในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้จะทำอะไรก็จะไม่ติดขัดทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นดวงชะตาของท่าน อยู่ว่าดูแล้วก็อยู่ในจุดยืนที่ดีโชคลาภก็อำนวยเปิดดวงชะตาให้ท่านท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ย่อมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้นคนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจดีเป็นการช่วยเหลือไม่ว่าท่านจะทำอะไรเขาก็ ช่วยเหลือเราในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้ถือว่าโชคลาภก็ยังมีเข้ามาหาท่าน สำหรับท่านใดที่ยังเป็นโสดไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหรือจะเป็นสาวในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้น อยู่ในจุดยืนที่ดีจะมีคนคอยเข้ามาหาท่านมาพูดจา หรือว่ามาหว่านล้อมชักชวนอยากจะมาเป็นแฟน มาตีสนิทให้ท่านดูสังเกตดูให้ดีในช่วงนี้บางคนก็มาด้วยใจจริงบางคนก็ มาเพื่อหาผลประโยชน์ในตัวของเราเพราะฉะนั้นในเรื่องความรักความใคร่นั้นให้ท่าน ดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจลงไปในช่วงนี้ ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีกันนั้นยังมีโอกาสที่ดีๆเข้ามาหาท่านสิ่งที่ท่านต้องระวัง ก็มีเป็นบางสิ่งบางอย่างในช่วงนี้ตามที่เราได้บอกให้ท่านได้รับฟังกันรู้ในช่วงนี้ ในเรื่องของสุขภาพและพลานามัย ในช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นให้ท่านระวังคนในครอบครัว อาจจะไปติดเชื้อมาจากที่อื่นหรืออาจจะเป็นไข้หวัดไข้ ต่างๆอันนี้ท่านระวังเอาไว้ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้บางสิ่งบางอย่างย่อมจะเกิดขึ้นได้สำหรับท่านที่สูงอายุอีกเช่นเดียวกันโรคประจำตัว อันนี้ท่านระมัดระวังไว้อาจจะเกิดขึ้นอาทิเช่นความดันไขมันเบาหวานหรือ โรคภูมิแพ้อันนี้ท่านระมัดระวังไว้สำหรับท่านที่สูงอายุจะเดินจะเหินให้ท่านระวังเอาไว้อาจจะเกิดอุบัติเหตุ ลื่นล้มหรือว่าเท้าแพลงอะไรในช่วงนี้ท่านระวังไว้ จะเป็นการดีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราบอกมานี้นั่นย่อมจะเกิดขึ้นได้ แต่บางสิ่งบางอย่างก็ไม่อาจจะเกิดขึ้นเพราะเราทำนายโดยส่วนรวม เราไม่ได้ทำนายโดยเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นย่อมจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการเข้ามารับฟังฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำรายการเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี